ได้อีกหนึ่งสาวงาม เรียกว่าเป็นเพชรเป็นงามมากๆอุ๊ยยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะก็จริงๆอ่ะวันนี้ก็ถือว่า คือ Miss Trans สุพรรณบุรีเราเก็บตัวกันค่อนข้างนานแล้วก็ทำกิจกรรมเยอะมาก
นาน
ก็คนที่มงก็คือเป็นคนที่สมมงจริงๆ แล้วก็ทำถึงทุกกิจกรรม เป็นคนที่เรียกได้ว่า คือเป็นกระจกสะท้อนดรพอลลี่ดีกว่า คือเรามองที่ตัวเราเรา
ค่ะ
reflect ตัวเรา เราก็เลยมองหาว่านางงามคนไหนที่จะมีความใกล้เคียงเรา เพราะว่าเราเคยมง Miss Trans Thailand ปีที่แล้วมา ดังนั้นคนที่จะไปเป็นตัวแทนจังหวัดสุพรรณบุรีของเรา ก็จะต้องเป็นคนที่มี potential ที่จะมงได้เช่นเดียวกัน
แน่นอนว่าเห็นอะไรในตัวของน้องซีเกมคะ
คืออย่างแรกเลยซีเกมเป็นคนที่ในกองซีเกมไม่เคยสายเลย ซึ่ง ซึ่งจริงๆ หายากนะคะสำหรับคนที่อาจจะแบบเติบโตมาในสังคมแบบว่าต่างจังหวัด หรือว่าอาจจะไม่ได้ไปเรียนเมืองนอก อย่างตัวด็อกเตอร์เองอ่ะไปเรียนเยอรมันมา ดังนั้นการการไม่สายหรือว่าการแบบว่าตรงต่อเวลามันเป็นเรื่องถูกต้องแล้วจริง ๆ น้องอ่ะได้คุณสมบัตินี้มาจากการที่น้องทำงานในการแพทย์เนอะในวงการการแพทย์ซึ่ง
ใช่
ซึ่งแค่คุณสมบัติแรกข้อนี้มันก็พิสูจอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วว่าความ discipline ของน้อง ความสามารถของน้องคือความสวย ประจักษ์อยู่แล้ว คือความสวยเนี่ย สามารถทำไม่รู้ว่าทำอีกได้ไหมเพราะว่าน้องสวยมาก ๆ อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ประกอบกับน้องเป็น Public Speaker ที่ดีด้วย สามารถตอบคำถามได้ดีนะคะ แล้วก็น้องก็เป็นสามารถเป็น role model ให้กับสาว trans ได้ โดยเฉพาะในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
แน่นอนว่าน้องซีเกมความรู้สึกแรกเลยหลังจากที่เรามงยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดสุพรรณบุรี ก็รู้สึกว่าภาระหน้าที่เนี้ยซีเกมจะทำมันให้ดีค่ะ เพราะซีเกมมันจะทำมันให้ดีที่สุดใน Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
เห็นบอกว่าเราเป็นลูกหลานชาวสุพรรณด้วย
ใช่ค่ะซีเกมเป็นคนสุพรรณโดยกำเนิดค่ะ เติบและโตที่สุพรรณและทำงานที่จังหวัดสุพรรณบุรีด้วยค่ะ
แน่นอนว่าหลังจากนี้เราจะต้อง road to เวที Miss Trans Thailand เราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
Miss Trans Thailand แน่นอนค่ะว่าซีเกมต้องปรับเวลาการทำงานค่ะ เพราะตอนนี้ซีเกมก็ทำงานเป็นนักศึกษาการแพทย์อยู่ด้วย ดังนั้นต้องไปจัดการตารางเวรนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็เตรียมตัวสู้กับศึก Miss Trans Thailand อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะแน่นอนว่าอย่างดรพอลลี่มีการวาง strategy กลยุทธ์ของซีเกมอย่างไรให้ไปกองแม่แบบอะไรเงี้ย
ครับ คือจริงๆ นี่มองว่า Miss Trans Thailand เราหาคนที่ ที่มีตัวตนที่จริงใจอะนะคะเป็นคนที่ไม่ fake เป็นคนที่แบบว่ามีอะไรก็แสดงออกมาเลย แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถ คือ Miss Trans Thailand เนี่ยเป็นเวทีที่เราเราไม่ได้มองแค่ความสวย เรามองที่ความสามารถเราต้องการหา role model ของ transgender จริง ๆ เพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาดรพอลลี่ก็ต้องเดินเข้าสภาอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นคนที่จะเป็น Miss Trans Thailand ได้เราต้องคุยกับผู้ใหญ่รู้เรื่อง
ค่ะ
เราจะต้องน้องน้องเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการ on รอบต่างๆนะคะ จะได้เห็นเลยว่าทัศนคติของน้องในรอบห้องดำในรอบห้อง unstoppable room เนี่ย น้องก็ถือว่าเป็นคนที่แบบว่า proof ตรงนี้ได้ดี และเชื่อมั่นว่าถ้าน้องไปในเวที Miss Trans Thailand น้องก็จะเป็นตัวแทนสาว trans ของเราใน generation ต่อไปค่ะ
แน่นอนอยากให้ซีเกมฝากหลายๆคนแม่แม่นางงามได้แบบเข้ามาติดตามเราหลังจากนี้ เพราะว่ามันจะต้องมีกิจกรรมอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ทำให้หลายๆคนรู้จักเรามากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ฝากติดตามซีเกมด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram ซีเกม ซิส ค่ะ หรือ Facebook นะคะ ซีเกมมินทิตา ก็อยากให้ทุกคนนะคะติดตามด้วยว่า Miss Trans Thailand สุพรรณบุรีนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเราจะ on air ทุกอย่างผ่าน YouTube ค่ะ ก็รอติดตามด้วยนะคะว่าซีเกมทำผลงานได้ดีขนาดไหนถึงมงลงวันนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องและแฟนๆนางงามติดตามด้วยนะคะ
อ่ะดรพอลลี่ยังฝากนิดนึงค่ะ
ก็หลักๆเลยค่ะ ฝาก Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้เราจบศักราชมิสทรานส์สุพรรณบุรี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว Next Station Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เราเริ่มกับกิจกรรมแรกเลยก็คือเป็นการแถลงข่าว แล้วก็เป็นการแนะนำผู้เข้าประกวดรวมถึง Pride Month นะคะ ในเดือน Pride Month มิถุนายนนี้เราร่วมขบวนพาเหรด Bangkok Pride ร่วมกับกรุงเทพมหานครนะคะ และมีกิจกรรมมากมายนะคะ มีอาองค์กรหลาย ๆ องค์กรนะคะ ที่ร่วมให้การสนับสนุนของเราฝากเวที Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่ะ
และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวก่อนที่จะไปในเวทีระดับประเทศได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็จริง ๆ นะคะ หลัก ๆ ก็คือเพจ Miss Trans Suphanburi นะคะ ตอนนี้ผู้ถูกใจก็เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ เพราะว่าเรามีกิจกรรมอยู่ตลอดนะคะ และที่สำคัญอย่างที่น้องบอกเลย เราจะมีการ on เป็น อี พี นะคะ ในกิจกรรมที่เราเพราะเราทำกิจกรรมค่อนข้างเยอะ
เยอะค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ช่วยติดตามด้วยทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง Facebook นะคะ ไอ จี ด้วยแล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขอรูปคู่หน่อย
ขอบคุณมาก
ได้ได้เจอกันน้องแบงค์เจอกัน ขอรูปคู่ก่อนนะ